บอนไซมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้าน เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ทำเป็นช่างทองมีอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายเกษตร วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันเบาๆครับ มานั่งแบบชิวๆ อันนี้เชอรี่แคระ ตั้งราคาไว้ 10,000 บาท <laughs> สวัสดีครับสวัสดี เป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเขียวสวน Korat Bonsai Farm พร้อมคุณนาย แม่ วันนี้ relax เหมือนเดิมครับ มาขออนุญาต relax เราก็มาทำความเข้าใจพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องบอนไซ คือหลังจากทำการไปหาคุดไม้คุดตะโกคุดอะไร มานานหลายวันละ จริงๆแล้วผมคุดมาเป็นร่วมร้อยต้นนะครับเนาะ อาการปวดหลังมันเริ่มปวดมากนะ คืออย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆว่าสมัยก่อนเริ่มเล่นน่ะผมคุดต้นไม้ขนาดแบบ2คนยก แล้วแบกคนเดียวคุดคนเดียวด้วยสมัยนั้นมันแข็งแรง ตอนนี้มาทำพิษ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันเบาๆครับ มานั่งแบบชิวๆ โดยผมว่าชิวคุณนายแม่ <laughs> ถอนหญ้า <laughs> มา คุยกับเพื่อนใหม่แล้วกันเนาะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องผมสวนของผมนะครับเนาะสวน Korat Bonsai Farm คือถ้าคนไหนเล่นบอนไซแล้วจะเข้าใจ อันนี้คลิปนี้ก็จะมาทำความเข้าใจ เพราะว่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาบางท่านก็ไม่ได้รู้จักบอนไซนะครับเนาะ ตามหัวข้อที่จั่วไว้อะ บอนไซเป็นอาชีพเกษตรกรอีกอาชีพหนึ่ง ที่ ยังมีคนรู้จักน้อย คือ ยังไงล่ะ คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จัก จะเป็นไม้เฉพาะกลุ่ม คราวนี้เพื่อน YouTube ที่เข้ามาดูหลายๆท่านนะครับ ก็จะงงว่า เอ้ย ไปคุดตะโก เห็นคุดตะโกมาทำไม เห็นคุดตอไม้มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจว่าคือบอนไซคืออะไร แต่ถ้าท่านใด สงสัยมากก็อาจจะไป search หาตาม Google หรือดูใน YouTube นะครับเนาะ จะเห็นภาพคำว่าบอนไซ อันนี้คลิปนี้สำหรับ เพื่อนใหม่นะครับเนาะ นี่บอนไซก็คือไม้ย่อส่วนที่เรา สามารถหาได้จากทางแหล่งธรรมชาติหรือสร้างเอง อย่างที่เห็นเนี่ยคือไม้ที่ผมเพาะขยายพันธุ์สร้างเอง นี่ก็เรียกว่าเป็นวัตถุดิบบอนไซ เรามาทำความเข้าใจกันนะครับเนาะนี่ อันนี้เชอรี่แคระ นี่ก็เป็นไม้ที่ผมเพาะสร้างเองเลี้ยงเอง ตอนนี้อายุจากการเพาะนะ การชำกิ่ง ใช้เวลาประมาณ3ปี ต้นนี้จะอยู่ประมาณ600-700 บาท ประมาณเนี้ย700อยู่ประมาณเนี้ยราคา นี่ มันเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยที่หลายคนเข้ามาดูเพื่อนใหม่ บางท่านไม่รู้จัก คุดตอตะโกมาทำไมว่าเป็น พุ่มๆ ซึ่งบอนไซมันจะแตกต่างจากไอ้ ไม้พุ่มนะครับมันไม่เหมือนไอ้ไม้ที่เขาทำเป็นไม้พุ่มไม้ช่อกลมๆ บอนไซคือไม้ย่อส่วนใส่กระถางขนาดเล็ก ตัวนี้นี่ แล้วบอนไซ ไม่ได้สร้างจากต้นไทรได้นะครับอย่างเดียวนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจให้รู้กันเนาะนี่ บอนไซสร้างจากไม้ได้หลากหลาย จากสร้างได้จากไม้ ได้หลากหลายชนิด อย่างนี้ถึงจะถูก <laughs> จะเป็นเชอรี่แคระ มะขามตะโก โมก อะไรอีกอะเยอะแยะหลายอย่างนะครับพวก ต้นไทรต้นโพ ปอทะเล ตะโกหนูเพมหน้า นึกไม่ออกอะไรเงี้ยนึกไม่ออก <laughs> แต่เล่นได้เยอะครับสามารถนำมาทำบอนไซเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ไม้ซึ่งไม้พวกเนี้ย จะใช้ระยะเวลาในการสร้างนานพอสมควร อย่างที่บอกเกินแล้วนะครับมันเป็นไม้ย่อเป็นไม้ จินตนาการ เหมือนกับเราย่อต้นไม้ใหญ่มาใส่กระถางเล็กๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวขออนุญาตไปยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันแป๊บนึง ได้มาแล้วครับ นี่ก็เป็นต้นเชอรี่ นี่ ต้นเชอรี่เขาเรียกว่าเชอรี่แคระ บอนไซก็คือ แบบนี้ สังเกตดูนะครับว่ามันจะแตกต่างจากไอ้พวก ไม้พุ่มไม้กลมตามวัดตามอะไร คือจะมีการย่อส่วนไม้ เนี่ยมีลำต้น มีกิ่งเมน มีซับเมน คือสร้างรายละเอียดยิบย่อย ให้มันเหมือนกับไม้ที่อยู่ตามธรรมชาติอันนี้ท่านก็ลองจินตนาการว่ามันคือ ต้นช้ำฉา ต้นกามปู ที่มันเกิดเป็นกลุ่มกอ อันนี้เขาเรียกว่า ไม้กลุ่มกอ สามลำต้นนี่ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นถ่ายแบบไม่มีสตูดิโอ เนี่ย อย่างเงี้ยเรียกบอนไซ ต้นนี้อายุการสร้างก็อยู่ประมาณ15 ปี 15 ปีครับ ถ้าราคา ก็หลายตังค์อยู่นะแล้วบอนไซเนี่ย ราคาจะแตกต่างกัน เยอะค่าของบอนไซอยู่ที่ความสวยงามของไม้ อันดับแรกนะเท่าที่ครูอาจารย์สอนมาความสวยงามความเก่าแก่ ชนิดพันไม้ ขนาด อยู่สุดท้ายบางต้นเล็กๆอ่ะ เล็กๆอาจจะเป็นพวกสนพวกอะไรของไม้นอกไม้อะไรเงี้ย หลักหมื่นบอนไซมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้าน อันนี้เรื่องจริงนะครับ ดังนั้น เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะในการที่จะมาทำ นี่ผมสร้าง สวนบอนไซ ด้วยพื้นที่หนึ่งงาน ในการเพาะขยายพันธุ์เนี่ย พื้นที่หนึ่งงานแต่จะมีอีกหนึ่งงานที่สำหรับทำการทำขนาดก็ สรุปแล้วก็คือมีประมาณ2งานคือ1งานเนี่ยที่อยู่สูงเนินส่วนสูงเนินจะเป็นสวน เพาะ แล้วนำไปทำขนาดที่เสิงสาง เมื่อได้ขนาดแล้วก็ขุดกลับมาทำการตัดแต่งอยู่ที่สูงเนิน จะวนไปวนมาอยู่เงี้ยเพราะว่า มันทำทั้งสองอย่างไม่ได้นะครับน้องที่มันแคบ เราก็จะมาทำการตัดแต่งอยู่นี่อย่างที่ท่านเห็นหลายคลิป ที่ว่าผมไปเที่ยวหาคุดไม้คุดอะไรมาแต่งเงี้ย แล้วนี่ก็ เรามาดูกันครับว่า อะไรที่มันจะสร้างเป็นบอนไซได้เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะผมว่า เพราะว่า ผมก็เลี้ยงมาก็ ถ้านับจากวันเริ่มรู้จักบอนไซนะ ตอนนี้ก็เกือบ10 ปีแล้วแต่ถ้าทำเป็นอาชีพจริงๆจังๆนะเป็นอาชีพรักเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก็ประมาณ6 ปีที่ขายไม้แบบอย่างเดียวเลย คือ ทำบอนไซขายอย่างเดียวเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ทำเป็นช่างทอง เป็นทำ ซอย ต่างหู แหวนอะไรเงี้ย ก็ทำอยู่ได้สัก6-7 ปีนะครับเนาะก็มาติดทหาร ก็เลยจะกลับไปทำงานก็มันเหมือนเริ่มวิชา ก็เลยอยู่ช่วยแม่ทำงานอยู่บ้านระยะหนึ่ง ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปุ๊บ ก็ได้มีโอกาสไปดูสวนบอนไซแห่งหนึ่งที่ศาลปกครองสีคิ้ว นั่นยังเป็นที่มา ที่ทำให้ผมเริ่มรู้จักบอนไซ แล้วก็มาทำเป็นอาชีพ นี่มาเป็นการแบบรีแลกซ์เล่าสู่กันฟังว่า บอนไซคืออะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง เราทำไมถึงมาทำอาชีพนี้ อย่างต้นนี้ ก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยซื้อสมัยนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะมีคนซื้อก็ตั้งราคาไว้10,000 บาท <laughs> 15 ปีได้ 10,000 คือคนจะเลี้ยงบอนไซก็ต้องมีใจรัก ความรู้ความอดทนในการรอ ฟังดูมันผลตอบแทนมันสูงนะครับแต่ถ้ามาหารค่าเฉลี่ยแล้วมันก็ ไม่สูงเท่าไหร่นักเท่าไหร่แล้วครับเพราะมันก็ใช้ระยะเวลาเนาะ แต่คราวนี้ มันจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน อันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ถือซะว่า มาผ่อนคลาย คราวนี้ต้นไม้ที่ทำได้อย่างที่ผมบอกอะ มันก็จะมีมะขามน้ำพรม ตะโก โมก พุทธ อะไรอีกอะหมากเมเปิ้ลเทียนทะเล โพไซไกลกลาง ต้น เนี่ย ต้นไทรช่อนเงินช่อนทองแต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นบอนไซเรียกว่าวัตถุดิบ มีหลายขนาด นี่ก็เป็นจิ๋วๆ เนี่ย จิ๋วนิดนึง ถ้าเพื่อนเฟียจะรู้จักผมดีนะจะเห็นไม้ผมบ่อย เพราะว่าผมก็อยู่มาตั้งแต่สมัยบ้านเขียว บ้านเขียวในที่นี้ก็คือ เว็บพันทาว ซึ่งเขาตั้งฉายาให้ว่าตั้งชื่อเล่นให้ว่าบ้านเขียวจะมีบ้านเขียวกับบ้านส้มนั่นคือแหล่งความรู้ที่สมัยก่อนผมยังเล่น Facebook ไม่เป็นแล้ว Facebook ยังไม่แพร่หลายอย่างสมัยนี้นะครับเนาะ เขาก็จะ ไปเรียนรู้กันที่แหล่งนั่น ไปเรียนรู้วิธีการสร้างบอนไซ คืออาจเป็นอะไรที่แบบ มันไม่รวดเร็วทันใจเหมือนสมัยนี้เนาะ <laughs> สมัยนั้นน่ะ โพสต์ตั้งคำถามไว้ วันหนึ่งคำถามหนึ่งเนี่ย บางทีอีก 2-3 วันถึงได้คำตอบ <laughs> ดังนั้นผมถึงบอกว่าบอนไซเป็นอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลาแล้วสมัยนั้นน่ะความรู้มันยังไม่กระจายแพร่หลายอย่างสมัยนี้นะครับ คนที่จะมาทำไอ้ YouTube การสอนสร้างบอนไซหรือว่าการขุดบอนไซอะไรอย่างสมัยเนี้ย มันไม่ค่อยมี คราวนี้มีก็จะมีแบบว่าถ้าไม่รักกันจริงไม่สนิทกันจริงอ่ะก็ ไม่ค่อยได้บอกกันนะคนที่จะบอกกันก็คือ รักกันจริงชอบกันจริงสนิทสนมกันจริงเขาจึงจะสอนกัน แต่สมัยนั้นเราก็ต้องดิ้นรนไขว่คว้าหาความรู้ พอรู้จักคนนึงก็ อีกคนนึงก็จะแนะนำไปหาความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สั่งสมประสบการณ์มา ผมก็เคยทำโจ๊บในมาโจ๊บอย่างเงี้ย สมัยเล่น 1-5 ปีแรกอะ ช่วง1-4 ปีแรก ช่วงนั้นผมยังไม่ค่อยได้เน้นขายเพราะว่าถ้าเป็นงานอดิเรก ก็จะมีไม้โจ๊บก็หลายร้อยต้นนะไม้โครงสร้าง มีไม้แต่พอมาทำเป็นไม้ ขายเป็นอาชีพอะมันไม่เหลือ <laughs> ขายกินหมด <laughs> นี่มาเล่าสู่กันฟัง อยากคือจุดประสงค์ที่มาเล่าเนี่ยคืออยากให้รู้ว่า อยากให้เพื่อนใหม่หลายๆท่านได้รู้ได้เข้าใจ ว่า ยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายเกษตร เป็นการเพาะเลี้ยงบอนไซ เป็นงาน ที่รายได้ก็ถือว่า เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ก็แต่ว่าก็สรุป 100% ไม่ได้นะผมขอออกตัวไว้ก่อนมันอยู่ที่ความ ขยันของท่านความสามารถของท่านในการ ดูทรงไม้ ในการแต่งไม้ตัดแต่งมันต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์ความรู้ความอดทนใจรัก ทุน แต่ผมเนี่ยมี ใจรัก มาก่อน ความรู้ตามหามาทีหลัง ทุนทยอย <laughs> คือเริ่มจากการหาคุดไม้เองก่อนไม่ได้ซื้อ สมัยก่อนจะหาคุดไม้แหล่งธรรมชาติอย่างเดียวเลย เครื่องมือก็อาศัยว่าขายไม้ที่คุดนั่นแหละมาซื้อเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือนี่ก็เยอะพอสมควรเดี๋ยวนี้ คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนกันครับ เพราะว่า ได้เวลาทำงานแล้วเดี๋ยววันหลังว่างๆจะมาเล่าสู่กันฟังอีกว่าไปไงมาไงมาเล่นบอนไซ บอนไซจะสั่งได้แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ก่อน <laughs> ตอนนี้ก็นึกอะไรได้ก็พูดออกไปคืออยากสื่อสารอย่างที่บอกว่า อาชีพบอนไซเป็นอาชีพเกษตรกรอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจที่สามารถทำมาเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัวได้ ก็ตามที่บอกนะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาติดตามรับชมนะครับอันนี้มารีแลกซ์ผ่อนคลาย แต่ไม่ค่อยได้สาระอะไรหรอกก็เหมือนกับมาเล่าสู่กันฟังก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคิดคอนเทนต์ใหม่ๆได้จะมานำเสนอขอบคุณครับ